สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ ช่วงนี้ก็จะห่างหายคลิปไปนานนะครับผมไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ของเรา มีปัญหานะครับเพิ่งเอาไป เช็คมานะครับผมพอดีเวลา ถ่ายนี่ ได้ประมาณ 1-2 นาทีก็ตัดเองนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะครับโทรศัพท์เรา สงสัยจะถึงแก่กาลเวลาของเขานะครับ วันนี้ก็ อัปเดตให้ พี่น้องได้ดูนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศครับหลังฝนตกเมื่อคืนนะครับฝนตกหนักมากนะครับผม นี่นะครับอากาศอยู่บ้านครับพี่น้อง ครับบรรยากาศอยู่ สุ่มพี่เล็กนะครับ นี่ก็เป็นแม่น้อยครับ เก็บขยะเสร็จแล้วนะครับผม เก็บขยะเสร็จแล้วก็ นี่ครับ นี่ก็เป็นน้ำอ้อยครับ อ้อยของเราครับ ต่อไปก็เป็นพ่อใหญ่ครับผมนี่ครับพ่อใหญ่ธงชัยเลยครับผม <coughs> เป็นช้างที่อายุกะ มีอายุในจักหน่อยครับนี่ครับ บรรยากาศครับผม เบิ่งไกลครับ ตาพนี้ก็สิไหลจักหน่อย ครับจะ ช้างเป็นอายุหลายก็งาครับโอ้น้องครับเบิ่งไกล งาเพิ่นครับ นี่ครับ บ่ได้ไปอาบน้ำให้จักเทื่อครับ เดี๋ยวก็ สิพาพ่อใหญ่ไปอาบน้ำ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งครับพี่น้องที่พี่น้องได้ยินเสียงพิณเสียงแคนนี่ก็ มันเสียงหยังครับผม คอนเทนต์เพิ่น ก็ได้ฝึกน้องธันวาครับนี่ก็เป็นบุญสุขครับผม ครับผม บรรยากาศครับฝึกช้างครับผมพี่น้องเก็บเศษขยะแล้วก็ ฝึกช้างแล้วก็จะไปตัดหญ้าเลยครับผม นี่ครับ กล้วยก็เต็มเลยครับผมพอดีมีพี่น้อง FC เพิ่นเอามาให้นะครับ ครับผม หันหน้ามาทางพี่หน่อยอ่ะ มาทางท่านผู้ชมหน่อย
ครับครับ ครับ ครับสวยๆครับ
ทักทายกล้องครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับน้องธันวาของครับ
เต้นไป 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 เออเต้นดิ เต้นเออ เต้นเออ เต้นเต้น เต้นดิ เออ
เออ
เออ เออ
เออทำดีมากลูกทำดีมาก
เออเต้นไป
โอ้พ่อชอบเป็นแบบนี้พ่อชอบ
เออ เอ
โอ
อ้
พ่อสั่งยิ้มเลยครับโอ้เฮ้ยได้แล้ว
โอ้ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้
เออ
เอาสวัสดีครับสวยครับเลยครับ
สวัสดีครับเลยได้กินกล้วยได้กินกล้วย
ครับ เอ้ยสุดยอดเลย
เออ
ครับก่อนครับดี
นี่ครับ
ครับถ่าย ถ่ายครับ ถ่ายสวยครับครับ มาฮะ มาดีนะ เต้นก่อนเต้นเต้นเลย เต้นเออเต้น เต้นไปเออ
เป็นการฝึกทบทวนเฮาสิบ่ให้เขาลืมนะครับพี่น้องคันว่าบ่ได้ฝึกบ่ได้หยังก็สิ
เต้นไปเต้นไปเต้นไป เออเต้นดิ
หลงๆลืมๆครับเฮาก็สิ
เต้น
อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมนี่ครับ
เออ เต้นไป เออ เต้นดิ
เออทำดีมากลูก
เต้น
พ่อชอบแบบนี้พ่อชอบ
เออเต้นดิ
เออ
เยี่ยมเต้นไป
เออ
เออเต้นดิเออมันหน่อย
เออ
เต้นเต้น
ทำหน้ามันหน่อยสิ
เออเต้นดิ
เออ
เออเต้น เออ เออเออ
เออเฮ็ดดีๆอู้ว่ามันเฮ็ดคือเถอะวะ
เออเออ เออเต้นเลย
อู้
เต้นอี อะไรใจไหม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ากินอย่าเฝ้ากิน
เต้นเต้นก่อน
เฮ็ดงานให้งานก่อน
เต้นเต้นนี่ เต้นดิ นี่เต้นไป เต้นไปเต้นไปบนสูงบนสูงบนเต้นดิบายบายด้วยเออ
เออ
เต้นไปเออ
เออทำดีๆหน่อยดีโอ
เออเต้นบายบายด้วย บาย้บาย
เออ
เออเต้นไป เออเต้นดิเต้นไป
ดีเฮ็ดได้คือนะโอ้
เออ
โอ้ว่าเฮ็ดคือเถอะวะ
เออ เต้นดิเออเต้นไป
โอ้ นี่ครับผม
เออ เต้นดิ
คือเด็กน้อยครับคันเฮายองแน่ก็เฮ็ดคือโพดครับผมพี่น้อง
เต้นดิเออเต้นดิ เออเต้นไป เต้นดิเออ เออ
เอาเบิ่งพี่น้อง
เอาเต้นดิ
เบิ่งเพิ่นนี่อยากเต้นนำเขา
เอาเต้นดิ เต้นดิ
นี่ครับเบิ่งครับ
เออเออ เออ เออเต้นดิเออ
เอาเต้นเด้อเถอะว่าเอาเต้นเบิ่ง
เออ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 
บุญส่งนะครับผมเอาเต้นเร็ว
เอาครับเลยครับสวย ครับ เอาเต้นเลยส่งส่งเต้นเต้นเลยเต้นเต้น
เอาเต้นเร็ว
เต้น อึบอึบอึบเว้ย ไอ้ยังสั่น ครับเลย ครับเลย ลงเต้นเร็ว เต้นเต้นเต้นก่อนเต้นก่อนเออเออเต้นก่อนเออเต้นก่อนเออเต้นดิเออเออเออเต้นดิเออเออเออเต้นดิเต้นเลยเออเออ
เอาครับ เอา เออ เอา คอนเทนต์เป็นการสั่ง
เออเต้นดิ
สองตัวแล้วครับสองตัวได้
เออ เอาเต้นดิเต้นก่อนส่งเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นดิเอาเต้นดิเต้นดิเออเออเดาก่อนเดาก่อนเดาดิเออเออเออเอา เยี่ยม
สั่งสองตัวได้
เต้นก่อน
สั่งทีเดียวได้สองตัวนะครับ
ให้กินอีกเต้นเร็วเต้นเต้นสูง สูงเต้นก่อน เต้นดิ เต้นดิเออเต้นดิเต้นไปเออเต้นไปเต้นดิ เต้นดิ เดาด้วยเดาด้วยเอาเดาด้วยเอางัดเต้นด้วยเออเออเอออุ้ยเดี๋ยวหน่อยครับว่ะเอาเนื้อให้
เอากล้วยเอากล้วยเอากล้วยมาพระท่านเห็นกล้วยเพิ่นพระท่านเห็นกล้วยทิศถือมาเป็นเขี้ยวนะ
มามา มา มาเต้นนะ
เอาให้เต้นสองตัวเด้อ
ก่อน
เอาเต้นดีๆเต้นดี
เต้นดิเต้นก่อน
เนี่ยอย่าไปบายบายใส่กันด้วยล่ะเออเอาเออนั่น
เต้นเออ
เออนั่น
เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นเต้นดิเต้นเลยเต้นเลยเต้นเลยเออเออเต้นเลยเต้นเลยว่ะ
เต้นโยกหัวงึกงึกงึกยังอยู่นั่นอีก
เต้นดีเต้นดีเออเต้นดีเออ
เออว่าเต้นในเบื้องเออนั่นเอาเต้นดีๆเด้อ
เต้นดี
เอาให้ดีๆให้ดี
แม่เต้นดีๆเต้นดีๆเออเต้นไป เต้นดีๆเออ
อีหยังไงนี่พี่น้องเบื้องทายยังครับผม
เออ
มีท่าแปลกๆมาใหม่เลยเด้อครับผม
ให้กิน
นะครับ ท่าอีหยังเลยนี่
เออเต้นไป เออเต้นดีๆเออ
เอาผู้หนึงใส่หัวงักๆอยู่บ้านนี่
เต้นดีเอางัดเต้นสูง
ของเขาครับพี่น้อง
เออเออเต้นดีๆเออเอาเต้นไปเออเออเต้นดีๆเออ เต้นเร็ว เต้นดีๆเต้นไปเต้นไปเออเต้นไปเออเออเออจังหวะบ่ได้นะเอาเอา เอาเอาเออสวัสดีครับคุณครับเออ ครับ เออ ตีให้รางวัล
เอาผู้หนึงเป่าแค้นผู้หนึงเต้นหนึง เอาให้ตัวใหญ่เป่าแค้นหนึงทิศ เก็บเก็บ เก็บเลย เออเก็บมาเอาเป่าเป่าดิเอาเป่าดิเออเอาเป่าดิ เออเอาเป่าเอาว่าเต้นกันว่า เอาผู้หนึงเป่าผู้หนึงก็เต้นว่าเอา ว่าเต้นว่า เออเอา
เต้นดิเออเอาเป่า
เป่าดิเป่าดัง
เออเต้นดิโอ้ยผมจะเป่าเว้ย
เดี๋ยวเป่าดิ
เต้นดิ
เอา
เต้นดิ
เอา เก็บดิ เออเอาเป่าดิ เก็บเป่าเออเอาเป่าดิ เออเป่า เออเอาเป่าดิ เออ เออ
เออ
เป่าดังเป่าดัง
เอาเต้นดิเอาเต้นมา เต้นดิเต้นไป
เป่าดังไปยัง
เต้นไปเออเต้นไป
เออเป่าดัง
เออเต้นไปเอาบนสูงเอาบนสูงเต้นดิ เต้นไป
เออ
เออ
เออเป่าดัง
เต้นไปเต้นดิ เออเต้นดิ
เออเป่าดังไปยัง
เต้นดิเอาเต้น
เป่าดิคือๆเนี่ยวะ
เต้นดิเออเต้น
เป่าดัง
เต้นไป
เออเป่าดิ
เต้นเต้นเออเต้นดิ
เออ
หาว่าเต้น
ไอ้ว่าเป่า
มามา
นี่ครับผมบรรยากาศครับพี่น้อง
เดี๋ยวน้องสอนให้เบิ่ง นี่เป่าสิ
เออเอา
เอาเป่า
เออเอาว่าเป่าดังใช่ปะ
เต้นเลย
เออเอา
เต้นดิเต้นนะเต้น
เออ
เอาเต้นนะ เต้นนี่
เอาเต้นดิ
เต้นดิ เต้นไป เอาให้เต้นนะ
เออ
เอาเต้นเร็ว
เบิ่งครับ บุญส่งงอนครับ บ่ได้เป่าแคนงอนครับ ทิศ บ่ได้เป่าแคนงอนทิศ งอนนะครับ ไม่ได้เป่าแคน <laughs> ดูครับ บุญส่งของเราครับ งอน งอนนะครับ ไม่ได้เป่าแคนนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง บ่เฮ็ดเลยครับ บ่อ่านด่านี้คอนเทนต์เลยครับ เครียดแฮงครับ บ่ได้เป่าแคนครับ นี่ครับ
เต้น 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 เต้นเร็ว นี่ นี่
เออ เออ เห็นกล้วยแล้ว เห็นกล้วยแล้ว เออ นั่น เอามาแล้ว มาแล้ว เออ มาแล้ว เออ นั่น เออ นั่น มาแล้ว มาแล้ว เออ นั่น มาแล้ว
เต้นดีๆ งัดก่อน
เออ
งัดดีๆ งัดเลย งัดดี
เออ นั่น
เออ ให้มันขึ้นนะแม่
เออ
เอ้ย เฮ็ดคือพอใจเว้ย เต้นดีๆ
เออ
เออ เต้นดี เต้นไป มา เต้นดี
นี่ครับผม เมื่อบุญส่งบ่พอใจครับผม บ่พอใจ บ่ได้เป่าแคนบ่พอใจครับผม เบิ่งอะ
เอาเต้นเลย เต้นเลย
เออ เอา บ่ได้เป่าแคนบ่พอใจครับ
เออ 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 เต้นก่อน
เออ
เอามาเต้นก่อน เต้นมา เต้น เต้นเลย เอาเต้นเลย
เออ เอา บ่ได้พอใจครับ เอา
เต้น เอาเป่า
เฮ็ดแบบบ่พอใจครับ
เต้นเลย
บ่ได้เป่าแคนเนาะ
เออ เต้นเลย เต้นเลย เออ เต้นเลย เออ เต้นดีๆ เออ เออ เต้นเลย เออ เต้นเลย เออ เต้นดิ เออ เออ
เอ้ย พี่น้องเบิ่งครับ <laughs> เอาเป็นจังหวะ เอาเป็นนะครับ
เออ จับก่อน จับ จับเลย ขา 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 เออ นี่ มา มา มา
มาพี่เร็ว มาพี่มา อันนี้เอา เร็วมาพี่มา มาเร็ว เอาบายบายกันเร็ว บายบายก่อน บายบายเร็ว บนสูง บายบาย บายบาย สวย บายบายดิ บายบายเร็ว บายบาย มือน่ะ บายบายก่อน มือน่ะ บายบายดิ เอิ้น บายบายก่อน บายบายดิ มือนั่น บนสูง บนสูง บายบายก่อน บายบายดิ เอิ้น บายบายดิ บายบายสวย ขับเร็ว ขับดิ เอิ้น เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ
เออ บายเลย
เออ ครับ
บนสูงอ่ะ บายบาย
บายบายก่อนเร็ว
บายบาย บายบาย
ธันวาเร็ว
บายบาย บายบายดิ
เฮ็ดดีๆ
เออ บายบาย
บายบายนะครับ บายบาย
เอ็ดนี่ด้วย
เออ บายบาย บายบาย สวัสดีครับ ครับ ยังไงก็ขอฝากพี่น้องครับ ติดตามพวกเรานำด้วยครับ ทางช่องพลายธันวาบุญส่งนะครับ โอ้ พลายธันวาน้องบุญส่งนะครับผม
พลายบุญส่ง
โอ้ พลายบุญส่งน้องธันวานะครับผม ลงนะครับผม ไม่ได้เปิดกล้องโดนแล้วครับพี่น้อง ก็ธรรมดาแล้วครับ เดี๋ยวจังใดเฮาก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับผม นี่ก็ฝากติดตามให้กำลังใจครับผม สำหรับที่พี่น้องครับ ให้กำลังใจก็ จังใดก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง แล้วเฮาก็ฝึกสร้างให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ